ต้อนรับสมาชิกใหม่จ้า น้องน้ำหมอก ลูกชาย 31 หมอกครับ <laughs> คลอดเมื่อเช้าจ้า แข็งแรงแล้ว หมอก อันนี้เร็ว หมอก หมอก อ้ายอย่าโคมน้องนะลูก น้ำหมอก มาเร็ว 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 มาหาแม่เร็ว เร็ว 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 อย่าโคมน้อง ไปแล้ว ไปแล้ว เออ อย่าโคมน้อง อย่าโคมน้อง แล้วน้ำมันลัดน้องมาแม่ คลอดเมื่อเช้า
ไปเอาหญ้าให้หมด
หมอกมาหาแม่เร็ว อันนี้เร็ว เร็ว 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 หมอกมานี่เร็ว ย้อย ย้อย ย้อยเลยค่ะ พายุอย่าโคมน้อง
แม่
ไปตีพายุ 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 มันจะโคมน้อง เออ จ้า น้ำหมอกจ้า <laughs> จ๊ะเอ๋ หนุ่มน้อยน้ำหมอกของเราจ้ะ
วิ่งหนีไป
หมอกมาหาแม่เร็ว หมอก หมอกเอ้ย หมอกเอ้ย
เป็นยัง
หมอกเอ้ย หมอกเอ้ย
แม่เอาหญ้าล่อ มันติดมา แม่ล่อหญ้าไหม
เออ